<laughs> เอาแบบล้าสมัย <laughs> ไปหนองใหม่ ไปฟิงเกอร์เลย ระวังมันเป็นหลุม มันตกหลุมแน่น่ะ ตกเลยโทรอันนั่นเขามาช่วยแล้ว คอสการ์ด โอ้ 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 ได้บ่ ได้บ่
ได้อยู่
เออ มันมันมันกินอยู่ตัวลำเลิกพุ้นนะ กลางวันน่ะ ระวังหมามากินปลาได้ฮะเลย พาหมามากินปลาได้นะ โอ้ มันปล่อยหมา บ่ฮู้ความไว้เท่านี้ มันมื่นโอ้มันมื่นเลยโอ้โอ้เจาะนี่มาเจาะนี่ใกล้ๆนี่เลยนะอยู่รถโต๊ะเลยนี่ในเจาะของเก่าเขาน่ะไกลบ่ตี้เออนี่โอเคนี่เขาโต๊ะเกมเขาโต๊ะนนยาอ่าฮะ
เอาค้อนซับ
ควันซับได้บ่ลองมาดูลองมาดูซับสองหูพลาปลานี่มันกินไว้ให้เขาเจาะหลาย <laughs> ได้เหรอได้เหรอ <laughs> ได้แหละมันแข็งจักขนาดนั้นนะนะ <laughs> คนโตปลาเพิ่มมาแย่งได้นกนั่นน่ะเออแย่งไว้ขนาดนั้นน่ะขนาดยิงนกยิงอย่างโต๊ะมาปุ๊บมันมาสวบกินเลยนั่นยิงกระต่ายเธอนึงก็ได้แต่ขน
ปลาไปตกลงมามันจับเลย
เออปั๊บเลยนะน่ะเออไว้ขนาดแล้วนี่เพิ่นมาแย่งกับปลาเขานี่เพิ่นดีใจแล้วได้ตัวนึงนี่แย่งปลาเออไปแล้วไปแล้วหูนั่นกินดีครับมันแย่งปลาเอ้าเออไปแล้วมันจับปลาไปมันปล่อยไปแล้วไปแล้วคนนี้ตัวนึงคนนี้ตัวนึง แถวนี้แหละปลาหลายนะ น้ำมันเลิกกันแถวนี้ นี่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  นี่นะนี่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  ถ้ามันมื่นได้ในมื่นได้ขนาดนั้นเรื่องอะไร แถวนี้ปลาหลายนะ เดี๋ยวนะห้อยเก่าเขานี่ ได้ละได้ละได้ละ นี่ตัดตัดน้ำตัดฝั่งเลยนะปลา หาไม้ตกปลา แล้วมันมันเป็นหลุมเลยข้างหน้านะ เขาเจาะให้นะเขาเจาะตกปลานะ โอ้บอกแล้วครับซ่าๆเลยนะระวังลุ่มลงได้นะ ลงลงลง ซ้ายซ้ายไปทางซ้าย เขาได้ แล้วลงไปพุ่นอ่ะ มันจะเป็นน้ำมันมันมึน ไปไปพอละพอละ ปลาไปอบ พอละมีพอละไป พอดีแล้วเท่านั้นก็พอแล้วล่ะไป มาตอนเจ้าเอามาตอนเจ้ามันกินดีกว่า ระวังผีหลอกได้อยู่คนเดียว ไป ไปไปไปเลยไป โอเคขนาดเลย ที่จะนั่นก็มัน ออกเออออกยากห้องเดี๋ยวก่อนไปโอ้ยเนาะปลาทุ ห้องไม่นะ ระวังดาวใช้มือเลย
Flash flood alerts and watches were in effect in parts of Los Angeles and Orange counties, with forecasters warning of continued possibilities of flooding along the Los Angeles County coast and in mountains, downtown Los Angeles, the San Fernando, Santa Clarita, San Gabriel and Antelope Valleys and inland areas including Hollywood,
โอ้ แตกหมด แตกหมดแตกหมด
Long Beach,
จะเอาน้ำมันทาทั้งคืน
Pomona, Downey, Norwalk,
ถ้าละ
East Los Angeles, Culver City, Lakewood and Beverly Hills. A flood watch also was in effect in Orange County today.
หมดหมด มากินข้าวบินปลาสุกละโอ้ปลาสุกละนี่ มามาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจากเมืองไทยนี่ อันนี้ข้าวสุกแล้วได้อันนี้มา